สวัสดีครับ วันนี้มาพบสำนวนการจีบสาวจากซีรีส์ดังในประเทศมาเลเซียกัน ไปดูนะครับ ว่าพระเอกจะจีบนางเอกยังไง
Awak, awak tahu tak awak ni sebenarnya sangat, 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 sangat cantik.
เป็นไงบ้างครับ มีใครฟังพระเอกพูดทันบ้าง พระเอกพูดว่า Awak awak tahu tak awak ni sebenarnya sangat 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 cantik มาดูความหมายนะครับ Awak ก็คือเธอนะครับถ้าแบบบ้านเราก็ตัวเอง Awak tahu tak Tahu tak ก็คือรู้ไหม Awak tahu tak นี่ตัวเองรู้ป่ะ Awak ni sebenarnya Awak ni ตัวเองเนี่ย sebenarnya จริงๆแล้ว sangat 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 อันนี้แปลว่ามากๆเลยนะครับ มาขยายคำว่า cantik ที่แปลว่าสวย ฉะนั้นสำนวนนี้ Awak awak tahu tak awak ni sebenarnya sangat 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 cantik แหมพระเอกก็จีบนางเอกบอกว่านี่ตัวเองตัวเองรู้เปล่าว่าตัวเองเนี่ยสวยมากๆเลยอ่ะทีนี้มาดูนางเอกบ้างนะครับ ว่าจะตอบว่ายังไง
Hmm. Terima kasih.
เป็นไงครับ ฟังทันไหมเขินสิครับงานนี้นางเอกบอกว่า อืม terima kasih นะครับ ก็คืออืมก็เป็นการแบบนะ เราเนี่ยใครมาจีบก็ต้องทำเสียงนี้แหละนะ แล้วก็ terima kasih นะครับ terima kasih ก็คือ terima kasih ที่แปลว่าขอบคุณนั่นเอง ไปฝึกจีบสาวๆกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ